สวัสดีครับ ผมชื่อธเนศ อังคสิริสรรพนะครับ เป็น Director ในส่วนของ Commercial Business Lenovo Greater Asia Pacific นะครับ ก็ครอบคลุมแต่ประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับ แล้วก็ลงไปถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมถึงตลาดอย่างฮ่องกง ไต้หวัน แล้วก็เกาหลีด้วยครับ ในส่วนของผมนะ ก็อยู่ในวงการ IT นะครับมาตลอด 33 ปีนะครับตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยมาเลยนะครับก็อยู่ในแวดวง IT มาตลอด จุดหนึ่งที่จะมีจุดร่วมคือเรื่อง sustainability นะครับมันก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตเองก็ดี การใช้พลังงานเองก็ดีนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละณวันนี้ผมมั่นใจนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนที่เป็นลูกค้าเอง ผู้ผลิตเอง ใครๆก็ตามนะครับ เราเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าเราทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมมองไปในอนาคตนะฮะในแง่ของรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยทำยังไงที่เราจะสร้างความยั่งยืนให้โลกนี้ยังน่าอยู่น่าอาศัยสำหรับพวกเขาต่อไปครับ ในฐานะที่ Lenovo เรานะครับเป็นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์อันดับหนึ่งของโลกนะครับเราเองก็ค่อนข้างตระหนักนะครับว่า ทำยังไงที่เราจะช่วยลดโลกร้อนลดสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างโรงงานที่อู่ฮั่นเองเนี่ยเราเองก็เข้ามาใช้มาตรฐานนะครับทำยังไงที่จะไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับจากการผลิตจนส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยที่มาตรฐานตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานจากทาง ประเทศจีนนะครับชื่อ CESI นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในประเทศจีนเลยนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะจะมีโรงงานที่ฮังการีนะครับเราก็จะนำพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งสามารถเซิร์ฟได้นะฮะทั้งแทบจะเรียกทั้งหมู่บ้านประมาณ100หลังคาเรือนได้เลยนะฮะกำลังการผลิตประมาณ 0.5 เมกะวัตต์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราเอาเข้ามาช่วยดูแล เรื่องความยั่งยืนนะครับ เราเองเนี่ยยึดมาตรฐานอันนึงนะครับworldwide เลยนะครับโดยที่เรายึดตัว Science Based Target Initiative Net Zero Standard นะครับโดยที่ภายในปี 2050 นะครับเราตั้งเป้าว่าเราจะลดการ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้เป็นศูนย์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะเราก็มี short term plan นะครับภายใน 10 ปีเนี่ยอย่างน้อยมันควรจะให้ได้ 50% นะครับ partner ของเราล่ะเราเองก็คาดหวังนะฮะว่าเขาเองก็จะมีเป้าหมายเดียวกันนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่าง Logistic Company ที่เข้ามา partner กับเราในเรื่องการดูแลเรื่องการจัดส่งนะครับว่า partner เหล่านี้จำเป็นที่จะต้องใช้มาตรฐานของตัวเชื้อเพลิงที่ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เข้ามาถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์นะฮะที่เราออกแบบมาเพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าของ Lenovo นะครับแน่นอนฮะเราเองก็ต้องการให้ส่งผ่านความยั่งยืนตรงนี้นะครับไปถึงลูกค้าของเรานะครับถัดมานะฮะก็จะมีในส่วนของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาเยื่อจากต้นไผ่นะครับหรือว่าชานอ้อยเองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวัสดุในการผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สมมุติว่าเจ้าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันหมดอายุการใช้งานละนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ part ต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถที่จะย่อยสลายได้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีพลาสติกหรืออลูมิเนียมเองนะครับที่จำเป็นที่จะต้องใช้อยู่นะครับเราก็จะเลือกใช้พลาสติกที่เป็นรีไซเคิลพลาสติกหรือแม้แต่ว่าอลูมิเนียมที่เป็นรีไซเคิลอลูมิเนียมเองก็ดี เราเองพยายามจะลด waste นะฮะลดพวกอุปกรณ์ที่มันใช้แล้วทิ้งไปนะครับ อย่างเจ้ากล่องสามารถออกแบบนะครับให้สามารถบรรจุได้ในปริมาณที่เยอะแทนที่จะเป็น1ต่อ1แล้วออกแบบให้กล่องเนี่ยสามารถพับปิด ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เทปซีล โดยเฉพาะรุ่น ThinkPad ของ Lenovo นะครับเราสามารถพับโดยที่มันสามารถล็อกกันได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ซีลตรงนี้ ปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถลดการใช้เจ้าพลาสติกเทปเนี่ยนะฮะได้มากกว่า 50 ตัน สิ่งที่ถัดไปเนี่ยเรากำลังพูดถึงทำยังไงให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนวงล้อที่หมุนต่อไปนะครับ เราเองเนี่ยในแง่ขององค์กรนะครับ เราควรจะตั้งเป้าหมายนะครับ เรื่อง Green Policy ที่ชัดเจนนะฮะ Lenovo เราประกาศตัวชัดเจนละว่าเราเข้าสู่ยุค Green Policy ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ เราควรจะมีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะครับ อย่าง Lenovo เรายก Science Based Target Initiative นะครับ Net Zero Standard มาเป็นเป้านะครับในการที่เราจะไปให้ถึงองค์กรอื่น ๆ ที่เข้ามาสนใจเรื่อง Green Policy อย่างนี้ก็สามารถมาเรียนรู้จาก Lenovo ได้ ในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่านอกเหนือจาก ภาคองค์กรแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือในแง่ของทุกๆ คนนะครับในองค์กรควรจะมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่ ข้างใน Lenovo เองเนี่ยพูดให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดตรงกันพร้อมกันหมดนะครับสำหรับเรื่อง sustainability นะครับมั่นใจว่าอย่างน้อยตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดกำเนิดนะฮะดีๆ ให้พวกเราได้คิดถึงโลกที่น่าอยู่ของพวกเรามากขึ้นนะครับ เพื่อส่งต่อให้รุ่นถัดไปครับ